แต่ชอบสุดก็คือถั่ว ข้าวเช้า เดี๋ยวดูกระติบข้าว หมอนใหญ่ๆกินแบบเยอะๆ คำใหญ่ๆเลยค่ะ กินแล้วฟังมันหอม ไม่ค่อยชอบหนังเท่าไหร่นะคะ ลาบหมูไม่ค่อยกินหนัง กินแค่เนื้อหมู ระวัง เหลือแค่หนังไม่ค่อยชอบหนังเนื้ออยู่ห้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ลาบหมูค่ะ วันนี้ได้ลาบหมูแล้วก็มีถั่วฝักยาวมีผักนะคะ อร่อย คำใหญ่ๆเลยค่ะ กินแล้วฟังมันหอม อร่อยอร่อย คล้ายกันนะคะเนื้ออยู่ห้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ อร่อยอร่อย คล้ายกันนะคะเนื้ออยู่ห้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ ข้าวเช้าค่ะ วันนี้ได้ลาบหมูนะคะ ไปซื้อมาเด้อ ไม่ได้ทำเอง แบกบ่ไหว ต้องก้มใส่ด้วย สวัสดี ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ดูกระติบข้าว หม้อใหญ่ๆ กินแบบเยอะๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มีใบโหระพาด้วย กินกับลาบ กินหอมๆ ข้าวเช้าค่ะ วันนี้ได้ลาบหมูนะคะ ไปซื้อมาเด้อ ไม่ได้ทำเอง กินกันเลยจ้า หิวอีกแล้ว ข้าวเช้า เดี๋ยวมีใบโหระพาด้วย กินกับลาบ กินหอมๆ อร่อย อร่อย ข้าวด้วยกันนะคะ วัน เหลือแค่หนัง ไม่ค่อยชอบหนัง เนื้ออยู่ห้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ แต่ชอบสุดก็คือถั่ว อร่อย ลูกชายยังไม่ตื่นอีกแล้วนะคะ ลูกชายตื่นสาย ข้าวเหนียวร้อนๆ เพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้ แล้วก็ลงไปซื้อกับข้าว วัน เหลือแค่หนัง ไม่ค่อยชอบหนัง อร่อย ลูกชายยังไม่ตื่นอีกแล้วนะคะ ลูกชายตื่นสาย อร่อย เนื้ออยู่ห้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ แต่ชอบสุดก็คือถั่ว อร่อยอร่อย ข้าวด้วยกันนะคะ อร่อย ลูกชายยังไม่ตื่นอีกแล้วนะคะ ลูกชายตื่นสาย ข้าวเหนียวร้อนๆ เพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้ แล้วก็ลงไปซื้อกับข้าว วัน เหลือแค่หนัง ไม่ค่อยชอบหนัง หมดแล้วนะคะ คำหนึ่ง พอเลย ข้าวเช้าค่ะ วันนี้ได้ลาบหมูนะคะ ไปซื้อมาเด้อ ไม่ได้ทำเอง มีใบโหระพาด้วย กินกับลาบ กินหอมๆ แบกบ่ไหว ต้องอุ้มลูกชายด้วย สวัสดี แบกบ่ไหว ต้องอุ้มลูกชายด้วย สวัสดี ข้าวเหนียวร้อนๆ เพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้ แล้วก็ลงไปซื้อกับข้าว เนื้ออยู่ห้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ เป็นไงน้อง ก็เลยลูกใหญ่หน่อย เราจะพกลูกเล็ก จะไม่พกลูกใหญ่นะคะ อร่อย อร่อย แบกบ่ไหว ต้องอุ้มลูกชายด้วย อร่อยจริง คำใหญ่ๆเลยค่ะ กลิ่นโหระพาหอมๆ ดูกระติบข้าว หม้อใหญ่ๆ กินแบบเยอะๆ